น้องมะลิถือป้ายเชียร์พี่ชายสุดพลัง ด้านแม่โบชูป้ายเช่นกันเป็นกำลังใจให้ลูกชายสุดหล่อ เจกันโสภณ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและ support กันและกันเต็มที่มากๆ สำหรับครอบครัวของโบแวนด้า ที่ผ่านมาเราจะเห็นความสามารถการเต้นของน้องมะลิ แม่โบก็ส่งเสริมเต็มที่ ล่าสุดน้องเจหรือชื่อเดิมน้องออโต้ ลูกชายอีกคน ได้เข้าร่วม training และทำกิจกรรมใน mission ร่วมกับเด็กฝึกคนอื่นๆ เพื่อค้นหากรุ๊ปที่ลงตัวที่สุด ในจำนวน เจ็ด หรือ แปด หรือ เก้า คน เพื่อเดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงแรกภายใต้สังกัด Sunray Music แม่โบน้องมะลิและครอบครัวก็พากันไปเชียร์ ถือป้ายให้กำลังใจแบบสุดพลังกันไปเลย โดยเฉพาะน้องมะลิก็ทั้งขี่คอและถือป้ายแบบไม่เหนื่อย งานนี้พี่ชาย happy สุดๆไปเลยจ้า